สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตเรื่องราวของอาร์เซนอลกันเช่นเดิมนะครับ โดยเฉพาะ การโหมโรงก่อนศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ในวันอาทิตย์นี้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ซึ่งอาร์เซนอลจะไปเยือนเชลซี มีการเปรียบเทียบพูดถึงกันของสองมิดฟิลด์ที่ว่ากันว่าอาจจะดีที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษณเวลานี้ครับ อย่างเดแคลนไรซ์กับมอยเซสไกเซโด วันนี้เลยมาเทียบจุดแข็งกันให้เห็นชัดๆว่าสองมิดฟิลด์คนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ รวมไปถึงควันหลง ชัยชนะเหนือบาเยิร์นมิวนิกสามประตูต่อหนึ่งนะครับ มีทั้งมุมมองของเทลลี่อองรี และก็โยชัวคิมมิชครับ มิดฟิลด์ฝั่งบาเยิร์นพูดถึงเราเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาไล่เรียงไปด้วยกันในคลิปข่าววันนี้นะครับ ก่อนจะไปติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามทั้งสองช่องทางของ Got Gooner พื้นที่ของคนรักอาร์เซนอลด้วยนะครับ เริ่มต้นกันเลยครับที่เรื่องของไรซ์แล้วก็ไกเซโดครับแหมสองคนนี้ต้องบอกว่าฟอร์มยอดเยี่ยมเหลือเกินครับ ไกเซโดในวัย ยี่สิบสี่ ปีส่วนไรซ์ในวัย ยี่สิบหก ปี สองคนเนี่ยพา ทีมเอาชนะสโมสรระดับท็อปมาใน ในกลางสัปดาห์ทั้งคู่นะครับ เชลซีก็เปิดบ้านชนะบาร์เซโลนาสามประตูต่อศูนย์โดยมีไกเซโดเป็นแกนกลาง ส่วนอาร์เซนอลก็เปิดบ้านชนะบาเยิร์นมิวนิกสามประตูต่อหนึ่งเป็นการชนะทัพเสือใต้ครั้งแรกในรอบ สิบ ปีครับ และไรซ์เนี่ยคว้ารางวัล Man of the Match เลยครับ ก่อนวันอาทิตย์นี้ก็เลยถูกเปรียบเทียบกันครับ ในการโอ้โหมาดวลกันของทีมอันดับหนึ่งและอันดับสองครับ แล้วก็เป็นสองมิดฟิลด์ที่ตอนนี้เข้าขั้นระดับท็อปด้วยกันทั้งคู่ครับ Sky Sports ก็เลยมีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจครับ ผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟังกันครับ อย่างแรกเลยเขามองว่าโอ้แน่นอนคู่นี้น่าติดตาม แต่ว่าการดวลกันของไรซ์ไกเซโดเนี่ย เป็นเหมือนโอ้โหการดวลกันระดับบ็อกซ์ออฟฟิศเลยนะคือน่าติดตามมาก เพราะว่าเกมยุโรปช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยสองคนนี้แสดงให้เห็นว่าเฮ้ยพวกเขาไม่ใช่แค่ คนที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะ แต่อาจจะหมายถึงในยุโรปด้วยไกเซโดคุมเกมแดนกลาง ในการเจอบาร์เซโลนาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับไรซ์ก็ทำแบบเดียวกันในการเจอบาเยิร์นมิวนิก ฟอร์มของทั้งคู่ก็เลยถูกพูดถึงอย่างชัดเจนครับ แล้วก็ โอ้โหต้องบอกว่าเป็นการย้ายตัวระดับร้อยล้านปอนด์ทั้งคู่ใช่ไหมครับอาร์เซนอลได้ไรซ์มาหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์ เชลซีก็ได้มอยเซสไกเซโดมาหนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์นะครับ แล้วก็ ทั้งสองคนเนี่ยมีเส้นทางชีวิตที่เหมือนสลับกันนะไรซ์ที่เคยเป็นนักเตะในอะคาเดมี่ของเชลซีสุดท้ายก็มาลงเอยกับอาร์เซนอลไกเซโดเคยเป็นเป้าหมายของเรามาก่อนนะครับแต่สุดท้ายอาร์เซนอลก็ เลือกในการเซ็นสัญญากับไรซ์ในตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม พูดถึงสไตล์ครับไม่ต้องให้ใครมาพูดให้ ชัดเจนไปกว่าตัวเองนะครับไรซ์ก็บอกว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าไกเซโดเนี่ยเป็นเบอร์หกแบบเต็มตัวกลางตัวรับนะครับส่วนเขาเนี่ยเป็น box to box หรือว่าเบอร์แปดมากกว่าและไรซ์ก็มีความชื่นชมกับผลงานของไกเซโดนะเออคือไรซ์บอกชัดเจนว่าตอนนี้เขาไม่ใช่เบอร์หกแล้วเขาคือนักเตะในเบอร์แปดหรือ box to box มีการขึ้นลงกว่า ดังนั้นถ้าเราดู heat map เนี่ยจะเห็นภาพชัดเจนว่าไกเซโดเขาจะปักอยู่กลางสนาม ในบทบาท สี่ สอง สาม หนึ่ง ใช่ไหมครับ ด้วยวิธีการที่เป็นตัวปัดกวาดแล้วก็เป็นตัว set up ขึ้นเกมให้กับเชลซีครับส่วนเดแคนไรซ์เนี่ยพอมีซูบิเมนดี้ไรซ์ก็สามารถขึ้นลงได้มากกว่าแล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมรุกมากกว่าถ้าดู heat map เนี่ยจะเห็นชัดเลยไกเซโดด้านซ้ายแล้วก็ไรซ์เนี่ยอยู่ด้านขวา ซึ่งมันก็เห็นภาพชัดเจนว่าตั้งแต่ไรซ์มาอยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยเราเคยทำคลิป Gunner Story ไปแล้วนะว่า ไรซ์เนี่ยค่อยๆเติบโตขึ้นในแง่ของบทบาทครับ มีพัฒนาการในแง่ของบทบาทการเล่นที่ชัดเจนครับ จากเบอร์หกไปเป็นเบอร์แปดฝั่งซ้ายแล้วก็ฤดูกาลนี้เนี่ยเหมือนมันอยู่กึ่งกลางระหว่างสองบทบาทก็คือมาเล่นเหมือนกองกลางคู่เขาเป็นทั้งสองวิธีการครับ ทั้งเบอร์หกและเบอร์แปดในคนเดียวกันเล่นเกมรับขึ้นเกมด้วยนะฮะเดียวกันก็ยังเล่นเกมรุกใน เหมือนบทเบอร์บทบาทเบอร์แปดฝั่งซ้ายเมื่อฤดูกาลที่แล้วลองไล่เรียงดูตำแหน่งแต่ละฤดูกาลนะครับ ฤดูกาลแรกที่ไรซ์มา สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ วงกลมสีแดงเบอร์สี่สิบเอ็ดเนี่ยเนี่ยไรซ์เขาจะปักเป็นเบอร์หกหรือกองกลางตัวรับชัดเจนมากโดยที่มีเบอร์ยี่สิบเก้ากับเบอร์แปดก็คือคายฮาร์เวสกับโอเดกาเนี่ยเป็นกองกลางอีกสองคนในระบบ สี่ สาม สาม ฤดูกาลที่แล้ว อาร์เซนอลใช้โทมัสปาเตมาปักในบทบาทกองกลางเบอร์หกใช่ไหมครับไรซ์ไปอยู่เป็นเบอร์แปดฝั่งซ้ายค่อนข้างชัดเจนเลย แต่ว่าในฤดูกาลนี้จะเห็นว่าเบอร์สี่สิบเอ็ดของไรซ์เนี่ยอยู่ในลักษณะของการจับคู่กับซูบิเมนดี้มากกว่า ดูเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ได้เลยนะครับแต่บางจังหวะก็หมุนเวลาที่ไรซ์ขึ้นไปเล่นเกมรุกก็จะเหมือนเป็น สี่ สาม สาม ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ซีซั่นแรกกลางรับซีซั่นที่สอง box to box มีส่วนร่วมกับเกมรุก มากเป็นพิเศษแล้วก็ซีซั่นนี้ใช้ทั้งสองบทบาทให้มันเหมาะสมคู่ควรที่สุดโดยขนาบข้างด้วยมาร์ตินซูบิเมนดี้ นั่นคือวิธีการที่ไรซ์พัฒนาตัวเองในแง่ของสองวิธีการ มิเกล อาร์เตต้าก็เลยพูดถึงไรซ์กับว่านี่เป็นนักเตะที่ พัฒนาขึ้นครับ เขามองว่าไรซ์ไม่ใช่นักเตะ แบบใดแบบหนึ่งกำลังกลายเป็นนักเตะที่ครบเครื่อง แล้วก็ทำได้หลายอย่างที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะเป็นนักเตะที่สามารถทำแบบนั้นได้เหมือนเกมล่าสุดกับบาเยิร์นที่เขาเป็น Man of the Match เนี่ย ก็ถูกมองว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความครบเครื่องครับ ไรซ์อยู่ทุกที่มีจังหวะเติมทะลุแนวรับถอยลงมาสกัด tackle ใส่แฮร์รี่เคนถูกไหมครับ เล่นอยู่ทั้งสองมุมมองทั้งเกมรุกทั้งเกมรับทำได้หมดครับรวมไปถึงลูกตั้งเตะที่ไรซ์ก็ยังเป็นอาวุธให้กับอาร์เซนอลได้ และก็สามารถดันขึ้นไปเล่นกับจังหวะเกมรุกได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ เหมือนอย่างที่ในฤดูกาลนี้เจ้าตัวก็มีส่วนกับประตูของอาร์เซนอลถ้าในลีกเนี่ยมีไปแล้วห้าประตูแชมเปี้ยนส์ลีกอีกสอง แล้วนับตั้งแต่ที่ มาเล่นให้กับอาร์เซนอลตลอด สาม ฤดูกาลเนี่ย ไรซ์มีส่วนร่วมกับประตูไปแล้ว สามสิบเอ็ด ประตูครับก็มากกว่าไกเซโด เกือบเกือบสามเท่า เพราะว่าไกเซโดเขาเล่นในบทอีกบทบาทนะครับ และยังเป็นตัวเลขที่เทียบกับนักเตะอาร์เซนอลในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยเป็นรองแค่บูคาโยซาก้าเลอันโดรทรอสซาและคายฮาแวร์ตซ์เท่านั้นครับ นั่นเป็นตัวเลขที่มันบ่งบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เรื่องเกมรุกของไรซ์เนี่ยกลายเป็นอีกหนึ่งอาวุธสำคัญของอาร์เซนอลไปแล้วครับ มาดูชาร์ตนี้จะเห็นชัดถึงสไตล์ที่แตกต่างกันนะ สีแดงคือไรซ์สีน้ำเงินคือไกเซโดถ้าเทียบกันเนี่ยไกเซโดชนะการดวลมีตัวเลขที่มากกว่า เอาบอลกลับมาครอบครองมากกว่า ผ่านบอลสำเร็จไกเซโดก็มากกว่าไรซ์แม้ว่าจะเล็กน้อยก็ตามนะครับ แต่ว่าในส่วนของ part เกมรุกเนี่ย ไรซ์จะโดดเด่นมากกว่า ผ่านบอลในพื้นที่สุดท้ายใส่แอสซิสต์การสร้างสรรค์โอกาส สร้างสรรค์โอกาสแบบแบบจะแจ้งจำนวนประตูโอกาสยิงตรงกรอบ เพราะฉะนั้นบทบาทมันถึงเห็นว่ามันมีความแตกต่างกันระหว่างไรซ์แล้วก็ไกเซโด ที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือ ไกเซโดเป็นคนที่เขาจะปักหลักอยู่ใน พื้นที่ตรงกลางมากกว่า แล้วไม่ได้ขยับขึ้นไปเล่นกับหน้าปากประตูของคู่แข่งเท่ากับไรซ์นะครับ แต่ว่าก็เป็นคนที่มีความสามารถในการเล่นเกมรุกเช่นกัน ยิงไปสามประตู แล้วก็เคยมีลูกยิงไกลสวยๆใส่ลิเวอร์พูลใส่เบรนท์ฟอร์ดนะครับ แล้วก็ทำให้ซีซั่นนี้มีจำนวนประตูที่ ดูดีขึ้นกว่าฤดูกาลก่อน มันมันก็เลยเป็นจุดที่บ่งบอกไกเซโดก็ดูครบเครื่องขึ้นเหมือนกัน แม้ว่าจะปักหลักเป็นเบอร์หกมากกว่าก็ตาม แต่ว่าในแง่ของประวัติการเล่นเนี่ยไกเซโดเขาก็เคยเป็นนักเตะที่ผ่านการเล่นเบอร์แปดมาก่อนนะ เออเคยเล่นเบอร์แปดเหมือนกันในช่วงที่โรเบโตเดแชบี้ คุมนะครับ คือเบอร์หกเนี่ยเดแชบี้ใช้เบอร์แปดเนี่ยเป็นแกรมพอตเตอร์ใช้นะครับ ผ่านมาสองวิธีการเขาเลยเล่นได้หลากหลายครับ แล้วก็ต้องยอมรับว่านี่เป็นนักเตะที่สามารถ ทำประตูได้เช่นเดียวกันจากลูกยิงไกล แต่ว่าปีนี้เขาโดดเด่นในการคุมจังหวะตรงกลาง ตัดเกมได้ดีแล้วมีความนิ่งมากขึ้นนะครับ ซึ่งณเวลานี้เนี่ยเชลซีก็เลือกใช้เขาในบทบาทแบบนั้น แล้วเห็นได้ชัดว่าไอ้เรื่องโหการตัดบอล สถิติการจัดการพื้นที่ตรงกลางของเขาเนี่ยมันค่อนข้างโดดเด่นโดยเฉพาะการเอาชนะแย่งบอลกลับมา tackle อันดับหกของลีกเข้าปะทะสามสิบสี่ครั้งเนี่ยสถิติการตัดบอลนี่เบอร์หนึ่งเลยนะครับยี่สิบหกครั้ง แล้วก็การแย่งบอลกลับมาครองในพื้นที่กลางสนามเนี่ยอันดับสี่ของลีกชนะการดวลภาคพื้นเนี่ยห้าสิบหกครั้งอันดับสิบสามของลีกแล้วก็ ไปไปบีบกดดันจนทำให้เกิดข้อผิดพลาดเจ็ดสิบเอ็ดครั้งก็อันดับสิบเจ็ดของลีกคือโดดเด่นใน ในงานประเภทนี้มากๆนะครับสำหรับมอยเซส ไกเซโดแล้วก็ณเวลานี้เนี่ยไกเซโดเป็นคนที่มีความแข็งแรงด้านร่างกายแล้วก็เข้าใจเกมสูงทำให้ยืนตำแหน่งถูกต้องเสมอ เลยตัดบอลได้มากที่สุดในลีกแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญในไกเซโดก็เป็นคนที่มีความสำคัญในแง่ของการเริ่มต้นเกมรุกของเชลซีเริ่มบิวอัพอะครับตัดเกมได้ออกบอลได้เหมือนอย่างเกมเจอกับ บาร์เซโลนาเนี่ยจ่ายบอลสำเร็จ เก้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ความนิ่งมีคุณภาพในการจ่าย อาจจะไม่ได้ประเภทวางบอลยาวสวิชได้แบบไรซ์นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เห็นเลยก็คือคุมจังหวะในตรงกลางได้ แล้วก็เป็นคนที่เขาใช้คำว่าเป็นเป็นคนที่มีจุดเด่นในแง่ของการครองบอลรักรักษาลูกฟุตบอลไว้เนี่ยครองบอลเอาไว้กับตัวเนี่ยเมื่อโดน pressing เข้ามาอืมเขาบอกว่าเป็นตัวท็อปของลีกเลยคือเสียบอลยากว่ากันง่ายๆแบบนั้นนะครับซึ่งนี่เป็นจุดที่น่าสนใจครับโดยเฉพาะ Sky Sports เขาบอกเขาเขารอดูว่าจะได้เห็นไรซ์เนี่ยไปเป็นคน pressing ใส่ไกเซโดที่เป็นตัวท็อปในแง่ของการครองบอลเวลาโดนไล่ pressing หรือเปล่าซึ่งเขาก็เลยชี้ว่านี่แหละครับอาจจะเป็นจุดสำคัญยุทธศาสตร์สำคัญครับที่จะต้องดวลกันก่อนเกมที่จะเจอกันในวันอาทิตย์นี้ครับไรซ์มีสองวิธีการครับเล่นเกมรุกเล่นเกมรับได้แต่ไกเซโดเป็นศูนย์กลางในการขึ้นเกมของเชลซีทำให้เกมนิ่งขึ้นและช่วยตัดเกมเพื่อจะทำให้สร้างสรรค์เกมรุกโดยตัวรุกด้านบนต่อได้แต่ว่าไรซ์ก็เป็นหนึ่งคนที่จะสามารถได้ดวลกับไกเซโดตรงๆได้เหมือนกันเพราะเขาเป็นคนที่พร้อมจะไปขยับ press ตัวขึ้นเกมเช่นเดียวกันถ้าว่าตามตรงนี่ก็เป็นสองมิดฟิลด์ที่ผลงานโดดเด่นที่สุดในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้นะครับอาจจะถ้านับรวมทีมอื่นก็จะมีเอเลียตแอนเดอร์สันนะแต่เราก็ได้เห็นว่าไรซ์มีบทบาทแบบไหนไกเซโดมีบทบาทแบบไหนและแน่นอนครับว่าในเกมวันอาทิตย์นี้ทั้งอาร์เซนอลและเชลซีจะต้องใช้ศักยภาพอย่างมากที่สุดของสองคนนี้เพื่อหวังจะเป็นผู้ชนะนะครับมองสองคนนี้เป็นยังไงบ้างผมว่าณตอนนี้มีวิธีการที่ยังต่างกันอยู่นะอืมต่างกันอยู่เพราะไรซ์ไม่ใช่เบอร์หกอย่างเดียวแล้วแต่ว่าแน่นอนว่าไกเซโดปีนี้ก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมแล้วก็สองคนนี้ถ้าใครมีผลงานฟอร์ม peak ได้มีโอกาสจะช่วยทีมเป็นผู้ชนะแล้วมีผลงานขันที่ดีได้เลยเพราะนี่คือ key man ในเกมวันอาทิตย์นี้อย่างแท้จริงนะครับอ่ะขยับไปดูมุมมองของเทอรี่อองรีกันต่อครับควันหลงจากศึก ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับอองรีเนี่ยเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเขาก็จะไปวิเคราะห์กับทาง ซี บี เอส Sport นะครับซึ่งก็ได้มีช่วงสัมภาษณ์เดแคนไรซ์แล้วก็มีพูดถึงอาร์เซนอลต่างๆเพราะว่าเขาจะวิเคราะห์ในศึก ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่แล้วซึ่งอองรีก็ออกมาชื่นชมอาร์เซนอลมากๆเลยครับคืออองรีเนี่ยเวลาที่เขาพูดเขาจะมีหมวกสองใบคือหนึ่งหมวกใบที่เขาเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลกับหมวกอีกใบหนึ่งก็คือเป็นนักวิเคราะห์เออถ้าพูดในหมวกใบที่เป็นแฟนอาร์เซนอลเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยเขาเอาใจช่วยอาร์เซนอลแบบนั้นนะครับแต่ถ้าพูดในหมวกใบที่เป็นนักวิเคราะห์เขาก็จะพูดตรงๆหน่อยอ่าตรงๆหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นยังไงเขาก็บอกว่า สิ่งที่เธียร์รี่ อองรีบอกว่าสำหรับเขาเนี่ยปีนี้มันมีบางอย่างที่มันแตกต่างออกไปจากฤดูกาลที่ผ่านมามันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเออ ก่อนหน้านี้เขาพูดว่าอาร์เซนอลมีโอกาสจะคว้าแชมป์เพราะเขาเป็นแฟนอาร์เซนอลนะแต่ตอนนี้เขาต้องพูดได้แบบไม่ต้องใส่หมวกในฐานะแฟนอาร์เซนอลแล้วครับ ด้วยวิธีการเล่นของอาร์เซนอลมุมมองที่อาร์เซนอลดูเป็นทีมดูเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยมันแตกต่างไปจากเดิมจริงๆมันมีบางอย่างเกิดขึ้นกับทีมทีมนี้อยู่ครับ ในมุมมองของเธียร์รี่ อองรี ทุกอย่างมันมันอยู่ในจุดที่มีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น แน่นอนอาร์เซนอลยังไม่เขาใช้คำว่าเรานะยังไม่ไปถึงจุดที่เป็นแชมป์รู้ดีอยู่ครับ แล้วก็แต่ก็มีสิ่งสำคัญที่ยอมรับความจริงได้ว่าทีมกำลังทำได้ดีปีนี้แตกต่างเส้นทางอีกยาวไกลและเขาขอให้ เอ่อพวกนายโชคดีในตอนที่พูดกับเดแคลนไรซ์นะครับซึ่งเขาก็มองว่า เฮ้ยปีนี้มันรู้สึกจริงๆว่า อาร์เซนอลจะไปถึงได้ในมุมมองเขานะแต่มันก็ต้องย้ำเตือนตัวเองว่ามันยังไม่ไปถึง ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อาร์เซนอลต้องทำก็คือต้องพยายามต่อไปแต่เขามองว่าปีนี้มันแตกต่างจากฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างชัดเจนเลยความเป็นหนึ่งเดียววิธีการเล่นทุกๆอย่างอาร์เซนอลแสดงให้เห็นอย่างแท้จริงว่าณเวลานี้เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม อีกหนึ่งจุดที่เธียร์รี่ อองรีมองก็คือณเวลานี้กับการเจอบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยซึ่งหลายคนก็มองว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในลีกยุโรปก่อนที่จะมาเจอกับอาร์เซนอลนะครับ อองรีก็บอกว่า เขาบอกว่าสิ่งที่อาร์เซนอลทำเนี่ยเวลาเล่นอาร์เซนอลพยายามไม่เล่นเสี่ยงเกินไปในแดนตัวเองคือคือรู้ว่าควรจะต้องทำอะไรทำได้ดีมักจะเลิกเล่นบอลยาวเมื่อรู้ว่ามีโอกาสจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นถ้าโดน press นะแล้วมันได้ผล และอาร์เซนอลได้ประตูจากจังหวะสวนกลับด้วย แล้วก็ได้ประตูจากจังหวะที่ บาเยิร์นพยายามจะเล่นมากจังหวะเกินไปผมว่าหมายถึงลูกสองนะที่เราบีบ press ได้เขาคิดว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่ดีครับเป็นทีมที่แข็งแกร่ง เออเขาเรียกว่าเหนียวแน่นโดยเฉพาะหลังจากสุดสัปดาห์จนถึงกลางสัปดาห์ณเวลานี้นะครับก่อนเกมใหญ่จะเจอกับเชลซีแล้วตอนนี้เขาคิดว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่ แข็งแกร่ง เหนียวแน่นที่สุดในยุโรปเลยก็ว่าได้นี่คือสิ่งที่เธียร์รี่ อองรีชื่นชมนะเออเขารู้สึกจริงๆนะอองรีมีช่วงที่เราไม่ดีเขาก็จะวิเคราะห์วิจารณ์ตรงๆเหมือนกันแต่ว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่อองรีรู้สึกจริงๆว่าอาร์เซนอลอยู่ในมาตรฐานแบบที่เฮ้ยมันคาดหวังได้จริงๆแล้วเขาก็หวังว่าอาร์เซนอลจะไปถึงในฤดูกาลนี้นั่นเองนะครับ อีกหนึ่งควันหลงจากศึก ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็คือบทสัมภาษณ์ของโยชัวคิมมิชนะครับ แน่นอนก็มีคำถามครับว่าเฮ้ยนี่เป็นทีมที่ดีที่สุดที่ เจอมาในฤดูกาลนี้หรือเปล่าสำหรับบาเยิร์นมิวนิกเพราะเขาว่าเขาแพ้เป็นเกมแรกใช่ไหมครับ ซึ่งคิมมิชก็ให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้คิดแบบนั้นนะเขาคิดว่าการเจอเปแอสเชเนี่ย เป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดโดยเฉพาะเรื่องวิธีการเล่นนะครับแม้ว่าบาเยิร์นจะบุกชนะ สองหนึ่ง นะจากการเหลือผู้เล่นสิบคนนะครับเขาบอกอาร์เซนอลแตกต่างจากเปแอสเชโดยสิ้นเชิงเลยครับอาร์เซนอลเน้นพึ่งพาลูกตั้งเตะชอบเล่นบอลยาวชอบสู้เพื่อแย่งจังหวะบอลสองนะครับมันเป็นเกมที่แตกต่างจากการเจอเปแอสเชหรือปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยโดยสิ้นเชิงเพราะเกมนั้นดูมีความเป็นฟุตบอลมากกว่านะครับส่วนเกมนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องฟุตบอล มากนักมันเกี่ยวกับการบริหารจัดการเกมการดวลตัวต่อตัวนะครับและอาร์เซนอลทำเรื่องนี้ได้ดีมากสำหรับเกมนี้นะ แล้วก็อาร์เซนอลคู่ควรกับการเป็นผู้ชนะนะส่วนบาเยิร์นก็ต้องเรียนรู้จากเกมนี้นะมีช่วงท้ายหน่อยนะฮะ <laughs> มีช่วงท้ายหน่อยนะครับว่า เออต้องเน้นเป็นพิเศษนะฮะ ก็เท่าที่ดูก็คือแหมเขาก็คงจะชอบวิธีการครองเกมเดินหน้าเข้าใส่กันนะฮะแต่ว่าฟุตบอลก็มีแง่มุมอื่นด้วยลูกตั้งเตะเออบอลยาวเก็บบอลสองนะครับแต่ว่าเขาก็มองว่าสุดท้ายแล้วเขาทำได้ดีมากแล้วก็สมควรกับการเป็นผู้ชนะนะครับอันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังกันประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงกันอยู่พอสมควรสำหรับคิมมิชณเวลานี้นะครับซึ่ง มันก็มีสัมภาษณ์ต่อจากเดลติกเล่าให้ฟังว่า โอ้มิเกลต้าตอนนี้กำลังแบบ เอ่อกำลังกำลังสนุกกับเรื่อง set piece นะถึงขั้น เล่นมุกว่าเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่า เขาเสียใจเวลาที่ทีมไม่สามารถทำประตูจากลูกตั้งเตะได้ในเกมเจอท็อตแนมฮอตสเปอร์นะ <laughs> แล้วก็เขาสัมภาษณ์ตั้งแต่ก่อนเกมเจอบาเยิร์นแล้วอาร์เตต้าว่าสำหรับเขาเนี่ยการได้ประตูจากลูกตั้งเตะมันก็มีค่าเท่าการได้ประตูจาก open play อ่ะ อืมเขาบอกมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเกมเป็นหนึ่งในวิธีการที่ทำประตูครับ แล้วมันก็ขึ้นอยู่คู่แข่งที่คุณต้องเจอวิธีการที่คู่แข่งเล่นเกมป้องกัน ดังนั้นทีมต้องมีประสิทธิภาพในทุกด้านครับ ทีมอยากเป็นที่สุดดีที่สุดในทุกๆสิ่งที่ทำนั่นคือเป้าหมาย อืมบางครั้งก็ต้องใช้ตรงนี้แล้วเขาก็มองว่าลูก set piece กับลูกตั้งเตะมันไม่ได้มันไม่ได้ มีคุณค่าต่างกันเพราะฉะนั้นมันเป็นประตูเหมือนกันมันทำให้ทีมชนะได้เหมือนกันส่วนเดแคลนไรซ์ก็บอกว่าเรื่องลูกตั้งเตะเนี่ย มันคือสิ่งที่ทีมพัฒนามานานแล้วนะครับ ฝึกมานานและทีมรู้ว่าต้องทำอะไรรู้ขั้นตอนแล้วก็เป็นวิธีการที่ดีมาก ในการช่วยให้ช่วยเปิดเกมอ่ะ เออมันมีหลายๆครั้งที่ได้ประตูลูก set piece และเกมมันเปิดขึ้นเหมือนอย่างการเจอบาเยิร์นนะครับเขาบอกโดยเฉพาะการเจอบาเยิร์นที่มันเล่นได้ยาก อืมแน่นอนว่าคนจะพูดอะไรก็ได้เกี่ยวกับเรื่องลูกตั้งเตะหรือเกี่ยวกับอาร์เซนอลแต่ปัจจุบันลูกตั้งเตะคือจุดแข็งที่ยอดเยี่ยมของสโมสรแห่งนี้ครับและทีมก็หวังว่าจะทำประตูจากลูกตั้งเตะไปได้เรื่อยๆด้วยเออไม่ได้ซีเรียสกับคำพูดที่มันเกิดขึ้นนะในมุมมองของเดแคลนไรซ์ก็ยังคง ทัศนคติดีเหมือนเดิมครับสำหรับมิดฟิลด์รายนี้นะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับอัปเดตกันแบบกระชับกระชับนะฮะเอาทั้งเรื่อง เอ่อโหมโรงก่อนสุดสัปดาห์นี้เรื่องไรซ์ไกเซโดนะครับที่ ต้องบอกมีสไตล์แตกต่างกันนะแต่เป็นสองมิดฟิลด์ที่ผลงานยอดเยี่ยมเหลือเกินครับแล้วก็ควันหลงจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับกับชัยชนะเหนือบาเยิร์นมิวนิกที่เรารอคอยมาด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งสร้างความมั่นใจได้ดีทีเดียวครับเดี๋ยวเช้าวันพรุ่งนี้มา preview กันแบบเต็มๆนะครับเดี๋ยวรอแถลงข่าวก่อนเกมอาร์เตต้าก่อนจะได้เห็นชัดๆว่าจะมีข่าวดีใครกลับมาอีกหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวมาวิเคราะห์ก่อนเกม preview ก่อนเกมกันเน้นๆเลยนะครับส่วนวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามอย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับทั้ง YouTube Facebook ของ Got Gooner พื้นที่ของคนรักอาร์เซนอลนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเสมอมานะครับแล้วก็หวังว่าจะ happy กับการติดตาม Got Gooner พื้นที่ของคนรักอาร์เซนอลต่อต่อไปก็พยายามจะมีอะไรมาอัปเดตเรื่อยๆส่วน Gunner Story เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมานะสัปดาห์นี้ผม เตรียมไม่ทันจริงๆก็เลยมาเป็นข่าวอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยว preview นะครับแล้ววันอาทิตย์เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์หลังเกมนะครับวันนี้ขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการกดติดตามนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนอาร์เซนอลจงเจริญสวัสดีครับ